สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ แค่เลมี สาม ประโยชน์ดีๆ ของเบกกิ้งโซดานอกจากเราจะนำไปปรุงอาหารแล้ว ยังใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์แรกกันเลยค่ะ ประโยชน์แรกแค่เลจะใช้กับถังขยะ ใช้ในการดับกลิ่นถังขยะนะคะ ตอนที่เราสวมถุงดำลงไปในถังขยะเนี่ย ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปก้นถุงนะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆ จากนี้นะคะ สามวันสี่วันกว่าขยะจะเต็มถัง กลิ่นก็จะไม่มีช่วยลดกลิ่นขยะลงไปได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่สองนะคะ เราจะใช้ในการดับกลิ่นรองเท้าค่ะ นำกระดาษทิชชู่นะคะ มาห่อเบกกิ้งโซดาแล้วก็ทำการม้วนๆพับๆนะคะ เพื่อไม่ให้เบกกิ้งโซดาร่วง จากนั้นก็ใช้ยางวงนะคะ มาผูกสักรอบหนึ่งนะคะ และนำไปใส่ไว้ในรองเท้าที่มีกลิ่นอับ รับรองค่ะ รองเท้าจะปล่อยทิ้งไว้นานขนาดไหน ก็จะช่วยลดกลิ่นอับได้เยอะเลยค่ะ ประโยชน์ที่สามนะคะ เราจะใช้ในการลดกลิ่นอับภายในบ้านภายในลิ้นชักค่ะ เอากระดาษทิชชู่นะคะ มาห่อเบกกิ้งโซดาแล้วก็นำยางวงมาผูก จากนั้นก็นำไปวางไว้ในลิ้นชัก จะช่วยลดกลิ่นอับในลิ้นชักได้เยอะเลยค่ะ